ด้านหน้าเป็นทะเลนะ ทะเลหาด เข้าไปในเมืองที่ Palma นะคะ
Det rörde ju så perfekt.
Så är det en jättestor båt där borta. Färjan.
Mm, mm, jag cyklar här.
เดี๋ยวก่อนนะ
Ja,
อ๋อ
en.
ฉันก็บอกเขาเคยมาถีบจักรยานรอบหาดเนี่ยนะคะ มันมีทางจักรยานให้ถีบเนาะ อยู่ที่นี่มันก็ มันก็ดีนะ มันเป็นเมืองใหญ่นะคะ เพราะว่าอาคิวเดียมันจะเป็นเมืองเล็กกว่านะนี่มันจะเมืองใหญ่กว่า มีสนามบินก็อยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้เราติดไฟแดงเขียวแล้ว เดิน ตรงนี่มันเป็นติดชายหาดทะเลนะคะ ตรงนี้เนาะ เชือรอกฟรัมหรือเปล่า มันมีเรือใหญ่ด้วยอะทุกคน เรือสำราญนะนะ จอดอยู่ตรงนู้นลำใหญ่มากเลย
Här upplever jag mycket renare. <clears throat>
อ๋อ faktiskt det.
Där är katedralen rakt fram.
อ๋อ นู่นเราจะไปเที่ยวกันนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันเป็นโบสถ์นะ ฉันบอกที่นี่จะสะอาดกว่านะ สะอาดกว่าที่ที่เราอยู่เนาะที่จอดรถด้านนี้นะคะ เราก็เดินออกมาเลย ออกมาก็ถึงเลยค่ะทุกคน เป็นโบสถ์ที่ ที่มีความงดงามเนาะสวย ที่นี่คนจะชอบมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ เป็นโบสถ์ที่เขาเรียก อ๋อ ให้ให้ <laughs> คุณพี่ พี่แชน แชนก็เคยมาแล้วนะคะ มากับ ที่ทำงานเก่าเขาเนาะ เขาเคยมาที่นี่สองครั้งแล้ว หมวยเป็น เป็นครั้งแรกนะที่เคยมาที่นี่นะ ยังไม่เคยมาสักทีเลยอะ่ะ อืม สวยมากเลยอะทุกคนนะ ดูมุมไกลๆนะ ด้านนู้นก็เป็นเมืองมั้ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาร้านซาร่านะคะ ไม่รู้อยู่แถวไหนเนาะ <laughs> แล้ว ซอยของเขานี่มันก็ค่อนข้างที่จะแคบนะ เมื่อกี้มีรถคันหนึ่งอะครับ พยายามถอยเข้ามาในนี้นะคะ แคบมากเลยอะเออ รถวิ่งได้ด้วยเนาะ เนี่ยดูเนี่ยทุกคนมีรถวิ่งมาแคบๆอย่างนี้นะ Det är väldigt trångt för bilar här.
Ja.
Man är i bilväg.
Dra in här i.
Mm. Parkera här bara.
Mm.
ซอยที่แบบแคบๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมือง ในตัว Palma เลยนะคะ ตอกซอกซอย Ja, älskling. Vilken håll då? Tror du här? Eller?
Men
เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนนะคะ เป็นโรงแรมมั้งคะเนี่ย
nu
แปลกจังเลยเนาะ มันเป็นทางเดินอย่างเงี้ยทุกคนนะ แล้วก็เดินลงไป ด้านบน เออ มิวเซียมไม่ใช่หรอกเราคิดว่าเป็น ที่พักโรงแรมนะ หรือเปล่า แปลกดีเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าถนนแล้วนะคะ เดินทะลุมา เนาะ ที่ใน Palma ก็มีรถม้าอย่างนี้นะคะ ผมว่าน่าสงสารเหมือนกันนะม้าที่ต้องมาอยู่ในเมืองแบบเนี้ย อืม อันนี้สวยมากเลยอะทุกคนมีพลุอยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ต้นสนต้นไม้อยู่ด้านนอกนะสวยมากๆเลย อืม เดินเดินตรงนี้นะคะ เย็นมากๆ เพราะว่ามันมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะ ปกคลุมอยู่นะคะ รอบๆเนาะบริเวณ เย็นมากเลยอะทุกคน ตอนนี้กำลัง กำลังจะไปหาอะไรทานนะคะ หา นกมีคนให้อาหารนกนะคะ นกพิราบ น่ารักมากเลย เขาก็ไม่กลัวคนนะคะ เขามาใกล้ๆเนี่ย ตอนนี้กำลังเดินมาที่โบสถ์แล้วนะคะ มีของขายเยอะมากอะของแบบเนี้ย Christian Dior อะไรเงี้ยทุกคน Chanel วาย เอส แอล อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย มัน มันไม่ได้เข้าไปในโบสถ์นะคะ เพราะว่า คิดว่าคนคงจะเยอะมากอะในนู้นอะ คนที่ชอบเข้าไปกัน เราจะไม่เข้าไปนะคะ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit.
วันนี้เราจะมากิน แฮมเบอร์เกอร์ เค เอฟ ซี นะคะ จะมาดูว่า เค เอฟ ซี ที่นี่จะรสชาติเป็นยังไงนะ มาโยรกะ คนดูรถคันขาวตรงนู้นนะ เขาพยายามขับขึ้นไปที่ฟุตบาทอะนะ ก็ไม่เข้าใจทำไมเขาไม่บัก หมายถึงว่าถอยออกมา เออ แปลกนะ
Jag tror jag vet vad problemet är.
Problem är
Manuell låda, men det är det att de måste trycka ner växelspaken för att få i backen.
Ja, vet inte hur man får i backen.
Nej, det kan ju vara något sånt. De måste trycka ner växelspaken för att få i backen.
Mm. Man bara backa bak nyss.
Ja, det blir gungar bakåt när han kör in på den.
Ja. เออ Du måste ha hit inne där. Tror jag.
Ja, i Sverige jag kunde gått dit.
Vill inte prata engelska då?
Nej.
แชมบอกถ้าอยู่ประเทศสวีเดนนะจะเดินเข้าไปช่วยเขาไปถาม แต่นี่มาอยู่สเปนไม่กล้าไป <laughs> เพื่อต้องพูดภาษาอังกฤษ ทั้งหมวยทั้งแชนภาษาอังกฤษอ่อนมากเลยนะทุกคนนะ เราไม่ค่อยอยากจะพูดภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าโดยเฉพาะหมวยนะพูดไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
En vit duva.
<laughs> En ensam โอ้ ensam vita นกพิราบสีขาวมีตัวหนึ่งโอ้ยฝนตั้งเค้าแล้วทุกคนมืดมาเลยนะตรงนู้นอ่ะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนกลับไปที่อาคิวเดียวแล้วนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มตั้งเค้าด้านหลัง กลัวฝนตกมืดมาเลยนะคะ เสียงฟ้ามาด้วย ทั้งเมฆฝนทั้งเสียงมาพร้อมกันเลยอ่ะ นี่ นี่เป็นหาดนะคะ ด้านนี้เนาะ เป็นชายหาด หาดที่นี่ ตรงนู้นเป็นท่าเรือนะคะ ท่าเรือ แต่ตรงนี้ก็เป็นหาด ตอนแชนเข้ามาพักที่นี่มาก่อนหลายปีมาแล้วนะ สี่ปีห้าปีมาแล้วอะเขาถีบจักรยานมานะคะ รอบๆที่นี่เลยไกลมาก เขาถีบไปถึงจุดนู้นเลยเขาบอกนะ เออ ตรงไหนอะตรงนู้นอะตรงนู้นอะนะคะ เขากับพี่ชายเขาถีบจักรยานไกลมาก เขาบอก ถีบไปแบบ รอบๆไกล ถีบแบบทั้งวันเลยอะทุกคน แล้วก็
Made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous.
Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.